สวัสดีครับอาจารย์ก้อนคำลำโขงนะครับเจ้าของเพจปฏิหารพญานาคแล้วก็ช่อง YouTube ก้อนคำลำโขงนะครับวันนี้อาจารย์มีข่าวดีอยากจะแจ้งให้กับทุกท่านทุกคนได้ทราบอาจารย์มีโครงการอยากจะสวดมนต์บทรัตนสูตรนะครับรัตนสูตร19หรือว่าสวดบทรัตนสูตรถ่ายทอดสดในช่วงเวลา 19:19 น.แล้วก็สวด19วันด้วยนะครับวันนี้วันที่23ซึ่งเป็นวันพระเป็นวันแรกที่อาจารย์อยากจะถ่ายทอดสดสวดบทรัตนสูตรเนี่ยสวดเสริมดวงดีเสริมราศีให้กับทุกท่านทุกคนดังนั้นในขณะที่อาจารย์สวดนะครับหรือถ่ายทอดสดอยู่ก็เข้ามาติดตามแล้วก็ร่วมสวดร่วมไปกับอาจารย์ได้เวลา 19:19 น.ของทุกๆวันเริ่มวันนี้เป็นวันแรกจนถึงวันที่10เมษายนนะครับแล้วก็วันที่9วันที่10เมษายนนั้นอาจารย์จะไปสวดที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับวัดหนองกายสวดบทรัตนสูตรบทรัตนสูตร19สวดเวลา 19:19 น.สวด19วันเพื่อเป็นการให้กำลังใจกับทุกท่านทุกคนให้กำลังใจกับทุกดวงชะตาราศีสวดสู้โรคภัยไข้เจ็บให้วินาศสันติให้วินาศสันติให้วินาศสันติออกไปดังนั้นใครที่อยากจะร่วมสวดมนต์บทนี้หรือใครอยากจะร่วมฝากชื่อฝากดวงของตนเองนะครับขณะที่อาจารย์ถ่ายทอดสดก็เข้ามาพิมพ์เลขอายุบวกด้วย19ก็ได้หรือพิมพ์วันเดือนปีเกิดร่วมอนุโมทนาสาธุบุญหรือแจ้งมาในไลน์แอดส่วนตัวของอาจารย์ว่าอยากจะร่วมบุญร่วมกุศลหรือว่าแจ้งดวงชะตาราศีของตัวเองมาได้อาจารย์ก็จะประกาศอนุโมทนาสาธุบุญให้แล้วก็นำรายชื่อไปสวดในเวลา 19:19 น.แต่ที่ง่ายที่สุดก็คือติดตามการถ่ายทอดสดของอาจารย์ขณะที่อาจารย์ถ่ายทอดสดอยู่ผ่านเพจปฏิหารพญานาคหรือเพจอาจารย์ก้อนคำลำโขงหรือช่อง YouTube ก้อนคำลำโขงนะครับสวดรัตนสูตร19สวด19วันสวดเวลา 19:19 น.หรือ 1 ทุ่ม 19 น.ใครที่ติดตามอาจารย์อยู่ก็เข้ามาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญในโครงการหรือความตั้งใจนี้เพื่อที่จะส่งต่อกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนสวดสู้โรคภัยไข้เจ็บสวดเสริมดวงดีเสริมราศีต่อดวงชะตาราศีให้กับทุกท่านทุกคนให้มีความสุขความเจริญดังนั้นวันนี้วันพระด้วยนะครับขอแจ้งข่าวดีข่าวนี้นะครับแล้วก็ขอเชิญทุกท่านทุกคนร่วมสวดมนต์นะครับเวลา 19:19 น.สวดรัตนสูตรเป็นเวลา19วันให้กับตนเองให้กับครอบครัวให้กับคนที่เรารักแล้วก็ให้กับเพื่อนมนุษย์ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อความสุขสวัสดีและความเป็นมงคลชัยกับทุกท่านทุกคนอาจารย์ฝากข่าวด้วยนะครับสวัสดีครับ